ถ้าใครรู้จักพวกเขาจะรู้ว่าไม่ใช่คน ก็เพราะเขามีตัวตนที่เป็นควายฉงนนั้นเป็นพี่และมีน้องชื่อว่าฉงายเป็นสองควายที่ช่างสงสัย โลกนี้ยังมีอะไรให้ตั้งคำถามอีกมากมายมาสนุกกับสองควายที่ช่างสงสัย
ณจักรวาลอันไกลโพ้น เกิดความขัดแย้งระหว่างผู้ครองอาณาจักรดาวอัลฟา เบต้า และโอเมก้าทำให้จักรวาลปั่นป่วนไปหมด สงครามระหว่างดวงดาวเกิดขึ้นแล้ว
พี่ฉงนครับ
หืม อะไรนะ รีเสียงหน่อยสิน้องฉงาย
อ๋อขอโทษครับฉงายสงสัยมานานแล้วล่ะครับพอเปิดหนังดูก็เลยนึกขึ้นได้ จักรวาลนะครับคืออะไรกันแน่และเอกภพอะครับในหนังมีเอ่ยถึงอยู่บ่อยๆ
ตอบยากจังเพราะพี่ฉงนก็ไม่ค่อยเข้าใจ ลองไปหา
คุณมหัศจรรย์
คุณมหัศจรรย์ ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแต่ชอบอ่านและค้นคว้าครับ จักรวาลและเอกภพมีความหมายเดียวกัน ภาษาอังกฤษคือ universe ซึ่งหมายถึงทุกสรรพสิ่งทั้งหมดทั้งปวง ได้แก่การดำรงอยู่ร่วมกันของดวงดาว ฝุ่นละออง สิ่งมีชีวิต ดาวเคราะห์ ดาวฤกษ์ สสารชนิดต่างๆ และพลังงานทั้งมวลที่มีอยู่ ทั้งในโลกและอวกาศทั้งหมด
แล้วจักรวาลกว้างไกลแค่ไหนครับ ขี่ยานมาจนเมื่อยแล้ว ไม่สิ้นสุดสักที
จักรวาลกว้างไกลมากครับ นักวิทยาศาสตร์คำนวณคร่าวๆไว้ว่าน่าจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 93,000 ล้านปีแสง
ฮะ 93,000 ล้านปีแสง อู้แล้วปีแสงนี่ระยะทางเท่าไหร่ล่ะครับ
1 ปีแสงเท่ากับ 9.5 ล้านล้านกิโลเมตร ก็คิดเอาว่าจักรวาลจะมีขนาดใหญ่ขนาดไหน นี่เป็นเพียงการคำนวณคร่าวๆนะครับ ดังนั้นถ้าเปรียบกับจักรวาล โลกเป็นเพียงแค่ฝุ่นละอองเล็กจิด แต่มนุษย์ก็พยายามเดินทางไปสำรวจให้ทั่วจักรวาล และศึกษาว่านอกจากมนุษย์โลกแล้ว ยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นภายใต้จักรวาลอันไร้ที่สิ้นสุดนี้หรือไม่
โอ้โห
โห
น่าสนใจ ฉงายถึงชอบดูหนังอวกาศ การผจญภัยไร้ขอบเขต เต็มไปด้วยจินตนาการ
การที่มีจินตนาการกระตุ้นให้เราศึกษาค้นคว้าไม่สิ้นสุด
แล้วจักรยานคิดขึ้นมาได้ยังไงล่ะครับ
เฮ้อจักรยานเกี่ยวกันด้วยเหรอ
ก็จักรวาลจักรยานคล้ายกัน แล้วก็ยังมีจักรเย็บผ้า เครื่องจักรกล รถจักรอีก ช่างง่ายว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับจักรวาลนะครับ
สวัสดีค่ะ พบป้าไก่ในครัวที่มีจักรเหมือนกัน แต่ไม่ใช่จักรเย็บผ้า จักรยานหรือจักรวาล
แต่เป็นจักรแตงกวา
จักร คือทำให้เป็นแฉกหรือหยักคล้ายฟันเลื่อย จักรคำนี้ไม่มีรอเรือค่ะ
มาดูเครื่องจักสานกันนะคะ เครื่องจักสานเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน โดยการสอด ขัด และสานวัสดุที่มีลักษณะเป็นเส้น เป็นริ้ว เพื่อให้ได้ลวดลายสวยงามและคงทน มนุษย์ทำเครื่องมือเครื่องใช้ขึ้นตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ในยุคหินแล้ว มีหลักฐานทางโบราณคดีว่านำเอาวัตถุจากธรรมชาติมาสร้างเป็นเครื่องมือเครื่องใช้อย่างง่าย จักรเป็นการเตรียมวัสดุที่จะใช้ในการจักสาน โดยทำให้เป็นเส้น เป็นแฉก หรือเป็นริ้ว เมื่อจักแล้วก็สานเป็นรูปร่างต่างๆเด็กๆกำลังจะเปิดเรียน ฉงาย มะตอย และจูจี๊ด จึงชวนกันมาทบทวนเรื่องการใส่หน้ากากอนามัย ทุกคนพร้อม
พร้อม
พร้อม ไปล้างมือกัน
ไปล้างมือกัน
สวมหน้ากากอนามัยให้ถูกวิธี 1. ล้างมือฟอกสบู่ให้สะอาดก่อนสวมหน้ากากอนามัย 2. จับสายคล้องหูทั้งสองข้างหันหน้ากากด้านสีเขียวออก หันด้านสีขาวเข้าหาหน้าตัวเอง 3. สวมหน้ากากคลุมจมูกและปาก ปรับให้พอดี 4. กดลวดบนสันจมูกให้แนบพอดีใบหน้า 5. ดึงหน้ากากด้านล่างให้คลุมใต้คาง เป็นอันเสร็จ พวกเราเด็กๆมีกิจกรรมสนุกๆมากมาย
พอใส่หน้ากากอนามัยบางทีก็อยากจะจับอยากจะขยับบ้าง
งั้นเราควรรู้ข้อควรระวังในการใช้หน้ากากอนามัย
ไม่เอามือจับสัมผัสหน้ากากขณะสวมใส่ ไม่ดึงหน้ากากไว้ใต้จมูกหรือใต้คาง หรือบนหัว หรือที่อื่นๆบนใบหน้า ถ้าหน้ากากเปียกหรือสกปรกให้เปลี่ยนหน้ากากใหม่ 5 New Normal
พวกเราทำได้
จดจำง่ายๆ
เรามาช่วยกัน
หนึ่งอยู่ห่างไว้
2ใส่หน้ากากกัน
พวกเราพร้อมแล้ว เพื่อนเพื่อนพร้อมกันไหมครับ ทุกคนคงชอบร้องเพลง ซึ่งมีประโยชน์มากมายอย่างที่เคยคุยมาแล้วนะ
ถ้าจะฝึกร้องเพลงทำยังไงบ้างครับ
พี่เป็ดน้อยจะให้หลักง่ายๆ เมื่อจะฝึกร้องเพลง วันนี้หนึ่งข้อก่อนนะคะ ข้อแรก การออกเสียงค่ะ
จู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 
ฝึกด้วยการออกเสียงให้เต็มเสียง ตามจังหวะและทำนองของเพลง
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ซึ่งจะต้องมีความต่อเนื่องสม่ำเสมอไม่ขาดช่วงด้วยนะคะ
ซึ่งต้องใช้ลมหายใจฝึกหายใจให้ถูกต้อง
ซึ่งเราจะมาคุยกันต่อครั้งหน้าในช่วงร้องเล่นเต้นตามเพลงนะคะ
สำหรับวันนี้ก็มาฝึกร้องเพลงนี้กันครับ
ทุกๆวันบนโลกก็มีแต่สิ่งหลอกลวงรอบกาย ไม่ว่าโลกออนไลน์ก็ยังไม่วายหลอกลวงทั้งนั้น มีกันแบบหลากหลายหล่อลวงจนตาลายลวงลวงล้วนอันตราย หยิบเกราะขึ้นมานั่นคือสติ ใช้เป็นโลความคิดช่วยกลั่นช่วยกรองศาสตราที่มีคือมันสมอง ปัดป้องสิ่งลวงด้วยปัญญา ข่าวลวงเราไม่หลงเชื่อเราไม่หลงเชื่อ คนลวงไม่ตกเป็นเหยื่อไม่ตกเป็นเหยื่อ ล่อลวงเราไม่หลงกลเราไม่หลงกลหรอก เพราะเราทุกคนมีเกราะป้องกันหัว ทุกๆวันบนโลกก็มีแต่สิ่งหลอกลวงรอบกาย ไม่ว่าโลกออนไลน์ก็ยังไม่วายหลอกลวงทั้งนั้น มีกันแบบหลากหลายหล่อลวงจนตาลายลวงลวงล้วนอันตราย หยิบเกราะขึ้นมานั่นคือสติ ใช้เป็นโลกความคิดช่วยกลั่นช่วยกรอง